เรื่องนี้ไปดูงานใหญ่งานสำคัญ ครั้งเดียวในชีวิต
สวัสดีครับร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์ตำแหน่งรองสารวัตรตำรวจภูธรจังหวัดลำปางอยู่ในระหว่างเป็นงาน วันมั่นวันขอมั่น
วันนี้ครับฝ่ายชายนะครับพาญาติมาขอมั่นสาวครับแหมแต่ฝ่ายสาวนี่ก็งอนอยู่เฮ้ยงอนเรื่องอะไรไปดูครับ
จ้านะหายงอนสักทีนะนะนะ
ไม่รู้ไม่หาย
แหมจะงอนอะไรกันนักกันหนานี่มันวันมั่นนะจ๊ะเนี่ยโอ้ย ดูเหมือนว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเขาจะงอนอะไรสักอย่างนะง้อมาตั้งนานแล้วเนี่ยมันยังไงต่อเนี่ยสาว
นี่งอนมาตั้งหลายวันแล้วว่าจนถึงวันงานแล้วเนี่ยยังไม่เลิกอีกเหรอหายงอนนะ
ไม่รู้ไม่เลิก
อ้าวนั่นดู
หายงอนนะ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  หายงอนนะ
นั่น
พี่เมื่อไหร่พี่จะเลิกงอนสักทีเนี่ย
น้องสาวเขามาตามแล้ว
พิธีการทำอะไรไม่ได้แล้วนะแล้วแขกเหลือก็มาเต็มเลยอะอะไรของพี่เนี่ยจะงอนอะไรนักหนาเนี่ย
นั่นเด็กจะงอนอะไรนักหนาเนี่ย
ไม่รู้ฉันจะงอนก็นี่มันเรื่องของฉันอะ
เอาไปว่าน้องอีก
แต่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เคลียร์เองไปก่อนไปก่อนนะ
เคลียร์เร็วเลยโอ้ย
ไปก่อนจ้ะ หายงอนนะ
ง้อให้มันหนักหน่วงกว่านี้หน่อยได้มาดีมาฮะหรือว่ายังไงแล้วฝ่ายชายก็ง้อนะครับสารพัดวิธีอยู่อีกนานเลยก็ไม่ได้เรื่องครับจนกระทั่ง
เดี๋ยวที่รักโอ้อย่างงอนเลยนะที่รักจ๋านะวันนี้งานมั่นเราแล้วนะอย่างงอนนะ
เอา
นะ
พี่อะไรเนี่ยจะงอนอะไรนักหนาฉันหิวแล้วนะ
ไปก่อน
เอา
นี่ที่รักที่รักเดี๋ยวก่อนสิเฮ้ยเดี๋ยวนี่หายงอนนะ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 หายนะ
ยังอีกเหรอโอ้ยยังไม่เลิกงอนอีก
ไม่
ไม่รับมั่นใช่ไหมได้
เอา
ไม่เอาแล้วบ้านเนี่ยลูกสาวเยอะแยะใครพร้อมนะมาเลยไหนๆก็จัดงานแล้ว
เฮ้ย
จริงหรือเปล่าคะ
จริง
โดนเอางั้นเลยเหรอ
งั้นถ้าพี่ไม่เอางั้นหนูเอานะถ้าพี่ไม่เอางั้นหนูเอานะไปพี่ไปมั่นกัน
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยเจ๊มาจากไหนเนี่ยเฮ้ยมาอย่างนี้ก็ได้เหรอเนี่ยสาวเขาจะเอาไปแล้วเฮ้ยโอ้ก็เจ๊งอนเขาไม่เอาแล้วอะ
นี่อะไรของแกเนี่ย
เอ้าก็พี่ไม่เอาเขาแล้วอ่ะจะไปโทษอะไรหนูอ่ะ
จะไม่โทษได้ไงนี่มันแฟนฉัน
เอ้าก็พี่ไม่เอาเขาและเขาก็ไม่เอาพี่สุดท้ายก็เป็นแฟนหนูแล้วกันนะไปพี่ไปมั่นกัน
โอ้ยเฮ้ยนั่นไงว่าแล้วเฮ้ยห้ามโอ้ จะไปตีอะไรเขาก็แก เล่นตัวนัก งอนเหลือเกิน เล่นหนักไปงะเขาเลยไม่เอาเจ๊เอ้ยน้องก็เอาดิสมน้ำหน้า
อยากบอกว่าสมน้ำหน้า อยากซาไม่ดูให้ดีไม่ดูให้ดีไม่ดูให้ดีฮิฮิฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าจริงๆฮ่าฮ่าสมน้ำหน้า
การงอนกันผู้หญิงก็เล่นตัวไม่รับมั่นฝ่ายชายก็ง้อต้องนานผู้หญิงก็ไม่ยอมผู้ชายก็ชักโมโหแล้วถ้าไม่รับมั่นก็ไม่เอาละถ้างั้นขอพี่น้องตระกูลเนี้ยพี่น้องฝ่ายผู้หญิงอีกคนหนึ่งอ่ะพี่ไม่เอาหนูเอาเองแค่นั้นแหละโมโหเลยทีนี้ผู้ชายก็โอเคตกลงก็เลยเอาคนนี้ก็ได้เมื่อก็เลยทะเลาะวิวาทกัน
จากงานมงคลต้องเปลี่ยนมาเป็นสวมมงคลนักมวยแทนมั้งเนี่ย
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง เจ้าของเรื่องพี่ไม่เอาน้องเอาแทน